อยู่ในทะเลลึกค่ะ ปลาจำพวกนี้ว่ากันว่าเรียกว่าปลา barrel eye ค่ะ ส่วนหัวของมันจะมีความโปร่งใส คือจะมองเห็นอวัยวะข้างในของมันทั้งหมดเลย ถือว่าหายากมากนะคะ ดูหน้ามันสิ หายากมากค่ะ แล้วคลิปนี้ถ่ายมาจากเรือดำน้ำคือต้องเอาเรือดำน้ำลงไปในทะเลลึกถึงจะเห็นปลาชนิดนี้นะคะ
อืม
เนี่ยหัวมันใสจนกระทั่งเห็นอวัยวะข้างในหมดเลย
อือหือ
ของจริงนะเนี่ยดูเหมือนมันเป็นภาพทำขึ้นเหมือนกันนะคะแต่เป็นของจริงค่ะ
นั่นน่ะสิฮะ แล้วหน้าตามันตลกอ่ะ
ใช่ เพราะเราเห็นข้างในของมันหมดเลยด้วยมั้งคะนั่นน่ะเห็นเหงือกเห็นอะไรหมด เห็นลูกตาข้างในด้วยนะคะ
นะฮะ
เป็นปลาหายากชื่อ Barrel Eye ค่ะ
ใครลงไปดำน้ำจะได้เห็นอาจจะดูอุ๊ยผีปลา
<laughs> ผีปลา
นะฮะนี่ฮะ
ใสมากเห็นข้างในหมดเลยนะคะตรงหัว
โอ้โหนั่นน่ะ